เรไรเข้าครัว น้องเรไรคะ น้องเรไรคะ สวัสดีวันตรุษจีนคุณผู้ชมกันค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีกันค่ะ ตาหวานหนึ่งทีด้วยค่ะ วันนี้เราจะทำขนมโก๋สุดง่ายกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำกันเลย
เฟี้ยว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  น้ำตาลไอซิ่งค่ะลูก ว้ายอย่าวางน้ำตาลไอซิ่งออกมา เทให้หมดเลยค่ะน้องเรไรนั่นแหละนั่นแหละเทให้หมดเก่งมาก มาม่าขอชามนะคะน้องเรไรมาม่าขอมาม่าขอขอบคุณค่ะ คนกันค่ะ ยังไม่ชิมยังไม่ชิม
แต่ไม่เป็นไรตอนที่เขาชิมมันไม่มี มันเป็นไม้เปล่า
ยังไม่ชิมไม่ฮัลโหล ใครโทรศัพท์ไม่เก็บเสียง ฮัลโหล ดูเนื้อแป้งสิคะใช้ได้หรือยังคนให้เข้ากันเลยค่ะ แป้งได้หรือยังคะน้องเรไร ได้ยังคะ อ๋อได้ โอเคถ้าได้เราไปร่อนกันค่ะ เอาตักแป้งใส่ที่ร่อนโอ้เก่งมากค่ะเอาไม่เกินค่ะลูก น้องเรไรคะใส่พิมพ์ให้มามานะคะ ใช่นั่นแหละหยิบใส่เก่งอ้าวผิดทางลูก ทางนี้ทางนี้เดี๋ยว อยู่ใส่ทางนี้อยู่ทางนี้ค่ะลูกทางนี้ ใช่ทางนี้ค่ะ ยิบ ใช่เก่งมากค่ะ หยิบใส่ น้องเรไรหยิบไส้ใส่ด้วยค่ะ เก่งมากใช่แล้วใส่เลยโอเคเดี๋ยวไปกดพิมพ์กันนะคะ อ๋อยกแล้วแต่มันไม่หลุด หนูยกแล้วแต่มันไม่หลุดนี่มันอยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้ยเก่งจังเลยค่ะนี่ขนมฝีมือน้องเรไร ได้ไหมคะ ขอชิมหน่อยได้ไหมคะ อาม่าขอชิมขนมก่อนเลยค่ะแม่ อะไรกันแม่ อาม่าขอชิมขนมก่อนหน่อยนะคะ ไม่ยอมให้ชิม อาม่าขอได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะมาบอกว่าพอเลยนะ เดี๋ยวเอาไปให้อาม่าชิมกันนะคะ
เอาไป
ไปแล้วนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบายสวัสดียังสวัสดียัง
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไปเลย เอาขนมไปให้อาม่าใช่ไหมคะ